เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถูกฝ่ายข้าศึกจากก๊กพิษณุโลกระดมยิงเรือรบพระที่นั่งหมายปลิดพระชนชีพค่ะและมีลูกกระสุนปืนนัดหนึ่งของข้าศึกต้องเข้าที่พระชงหรือแข้งของพระองค์โดยในศึกครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากจบศึกบางกุ้งที่พระเจ้าตากสินสามารถตีกองทัพพม่าข้าศึกออกจากขอบเขตขัณฑสีมาไปได้ก็เป็นที่เลื่องลือของคนทั่วไปถึงเกียรติศักดิ์ของพระองค์ทำให้มีก๊กเล็กๆและผู้คนมากมายที่อยู่ในป่าได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารมากขึ้นยอมสวามิภักดิ์เข้าร่วมกับพระองค์แต่ถึงอย่างนั้นกรุงธนบุรีก็ยังมีหัวเมืองใหญ่ๆตั้งแข็งข้ออยู่อาทิเช่นก๊กเจ้าพระยาพิษณุโลกที่เมืองพิษณุโลกซึ่งมีศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่เมืองพิษณุโลกมีอาณาเขตตั้งแต่เมืองนครสวรรค์ไปจนถึงเมืองพิชัยก๊กเจ้าพระฝางที่เมืองสว่างคบุรีของพระยากุลเถระเรือนมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองสว่างคบุรีมีอาณาเขตเหนือเมืองพิชัยขึ้นไปเมืองแพร่และเมืองน่านก๊กเจ้านครศรีธรรมราชที่เมืองนครศรีธรรมราชของเจ้านครศรีธรรมราชมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราชมีอาณาเขตตั้งแต่เมืองชุมพรจนถึงเขตแดนมลายูก๊กเจ้าพิมายที่เมืองพิมายของกรมหมื่นเทพพิพิธมีศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่เมืองพิมายมีอาณาเขตแขวงหัวเมืองตะวันตกฝ่ายดอนไปถึงแดนกรุงศรีสัตนาคนหุตฝ่ายใต้ลงมาถึงเมืองสระบุรีค่ะแล้วเหตุใดพระเจ้าตากสินจึงคิดจะเข้าตีก๊กเจ้าพระยาพิษณุโลกนักประวัติศาสตร์ได้สันนิษฐานเรื่องนี้ไว้ต่างๆนานาค่ะเช่นมีผู้วิเคราะห์ว่าที่ตีเมืองพิษณุโลกก่อนก็เพราะเป็นเมืองหน้าด่านแถมทหารและเจ้าเมืองก็มีฝีมือหากไม่อ่อนน้อมก็กลัวจะเข้ากับพม่าแล้วถ้าจะตีก๊กอื่นก็ต้องระวังเมืองพิษณุโลกตีตลบหลังเหตุนี้การตีพิษณุโลกก่อนแม้เมืองอื่นตลบหลังก็ไม่น่าห่วงส่วนบทวิเคราะห์ที่2มีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเมืองพิษณุโลกว่าทำไมพม่าไม่ตีเมืองพิษณุโลกให้เรียบร้อยก่อนในศึกเสียกรุงครั้งที่2แต่กลับปล่อยเอาไว้โดยไม่กลัวกำลังทางหัวเมืองเหนือตีตลบหลังขณะล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่หรือว่ามีการแอบไปดีลลับเจรจากับพม่าว่าจะไม่ลงไปช่วยอยุธยาโดยที่ในพงศาวดารไทยอาจจะไม่ได้เขียนเล่าเรื่องนี้เพราะช่วงนั้นบ้านเมืองเข้าสู่ยุคจลาจลก็เป็นได้เหตุนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พระเจ้าตากสินจำเป็นต้องตีก๊กพิษณุโลกให้แตกก่อนเพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นรับศึกพม่าในอนาคตหรือแม้แต่เรื่องที่ว่าเพราะพิษณุโลกนั้นไม่ถูกพม่ารุกรานทำให้ข้าวปลาธัญญาหารบริบูรณ์และหากพระเจ้าตากสินตีเมืองพิษณุโลกได้ ในยะหนึ่งก็จะได้ฐานเสบียงเพิ่มขึ้น แต่จะอย่างไรก็ดีค่ะ เรื่องเหล่านี้ก็เป็นแค่การคาดเดา การตัดสินใจของพระเจ้าตากสินเท่านั้น เพราะในพงศาวดารก็ไม่ได้ระบุเหตุผลอะไรเอาไว้มากนัก โดยในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรี ฉบับพันจันทนุมาตรเจิม ได้เล่าถึงศึกครั้งนี้ไว้ว่าลุศักราช สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ยกพลนิกรดำเนินทัพสับด้วยโยธาหารใหญ่น้อย ขึ้นไปปราบเมืองพิษณุโลก ถึงตำบลเกยไชย พระยาพิษณุโลกรู้เหตุ จึงแต่งพลทหารตั้งให้หลวงโกษายังยกออกมาตั้งรับ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จนำทัพทั้งปวง เข้ารณรงค์ด้วยข้าศึก ครั้งนั้นฝ่ายข้าศึกยิงปืนมาดังหาฝน ต้องพระชงเบื้องซ้าย เลียบตัดผิวพระมังสะไป จึงให้ลาดทัพกลับยังกรุงธนบุรี เรื่องที่พระเจ้าตากสินต้องกระสุนปืนข้าศึก รวมทั้งศึกก๊กพิษณุโลกครั้งนี้ ยังมีคำบอกเล่าจากตำนานว่าก๊กของเจ้าพระยาพิษณุโลก นามเดิมว่าเรือง เคยเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ก๊กของเจ้าเมืองผู้นี้เป็นที่ขึ้นชื่อในเรื่องกำลังพล และเชี่ยวชาญในยุทธวิธีสงคราม จากวีรกรรมที่เคยยกพลไปต้านทัพพม่าที่สุโขทัยเมื่อครั้งก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกค่ะตำนานเล่าว่าพระเจ้าตากสินยกไปตีครั้งแรกก็เสียทีข้าศึก เพราะพระองค์ทรงต้องพระแสงปืนที่บริเวณพระชงหรือแข้งด้านซ้าย พระองค์จึงจำต้องถอยทัพกลับ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นมีพระอุปนิสัยเป็นนักรบ เสมือนกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในอดีต พระองค์ทรงนำทัพออกรบด้วยพระองค์เอง ทำให้ข้าศึกได้โอกาสเห็นช่อง รุมยิงณบริเวณที่พระองค์ทรงเสด็จในทัพเรื่องที่พระองค์ต้องพระแสงปืนในครั้งนี้จึงดูว่าน่าจะเป็นความจริง เนื่องจากมีการพูดไว้ทั้งในตำนานและในพงศาวดารว่าพระองค์ถูกฝ่ายข้าศึกลอบปลงพระชนแต่ไม่สำเร็จในการออกศึกครั้งนั้นจริง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานของบาทหลวงที่เป็นหลักฐานร่วมสมัยที่ได้จดบันทึกถึงอุปนิสัยของพระเจ้าตากสินไว้ในหลายเรื่อง ดังที่แอดมินจะกล่าวดังต่อไปนี้จดหมายมองเซนเยอร์เลอบองในช่วงเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช 1772 หรือพุทธศักราช 2315 ระบุว่าบรรดาคนทั้งหลายเรียกพระเจ้าตากสินว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่พระเจ้าตากสินเองเรียกพระองค์เองว่าเป็นแต่เพียงผู้รักษากรุงเท่านั้น พระเจ้าตากสินหาได้ทรงประพฤติเหมือนอย่างพระเจ้าแผ่นดินก่อนๆไม่ ในธรรมเนียมที่ว่าพระเจ้าแผ่นดินจะไม่เสด็จออกให้ราษฎรเห็นพระองค์ด้วยกลัวจะเสื่อมเสียพระเกียรติยศ แต่พระเจ้าตากสินไม่ทรงเห็นชอบด้วยเลยกับเรื่องนี้ เหตุนี้พระเจ้าตากสินจึงทรงพระปรีชาสามารถยิ่งกว่าในบรรดาพวกเรา เพราะไม่ทรงเกรงว่าถ้าเสด็จออกให้ราษฎรพลเมืองเห็นจะทำให้เสียพระราชอำนาจลงแต่อย่างใด นอกจากนี้พระองค์มีพระประสงค์จะทอดพระเนตรการทั้งปวงด้วยพระเนตรของพระองค์เอง และจะทรงฟังการทั้งหลายด้วยพระกรรณของพระองค์เองทั้งสิ้น พระองค์ทรงอดทนต่อความเหน็ดเหนื่อย ทั้งทรงกล้าหาญและพระปัญญาเฉียบแหลม มีพระนิสัยกล้าได้กล้าเสีย และพระทัยเร็ว ถ้าจะว่าไปก็ทรงเป็นนักรบที่กล้าหาญคนหนึ่งเหตุนี้ค่ะ เรื่องที่สมเด็จพระเจ้าตากสินนำทัพออกรบเองก็ดี เรื่องที่ท่านบัญชาการศึกและบริหารบ้านเมืองแบบถึงลูกถึงคน ก็เป็นที่ประจักษ์ในหลายเหตุการณ์ค่ะ เหตุนี้การที่พระองค์ต้องพระแสงปืนในครั้งนี้ จึงมีความน่าจะเป็นเรื่องจริงสูง ส่วนในเรื่องบาดแผลที่พระองค์ต้องอาวุธข้าศึกครั้งนั้น ก็มีดีเทลในบันทึกและตำนาน ซึ่งพูดถึงเรื่องนี้แตกต่างกัน เช่น ในบันทึกก็จะบอกว่าต้องแค่เฉี่ยว เลียบตัดผิวพระมังสะไป แต่ในตำนานก็จะบอกว่าท่านโดนกระสุนปืนข้าศึกเข้าที่แข้ง ทำให้ทรงเจ็บปวดมากเกินจะระงับความเจ็บแล้วรบต่อได้ แม่ทัพนายกองเป็นห่วงพระองค์มาก จึงสั่งถอยทัพโดยพลการ สุดท้าย แม่ทัพนายกองก็โดนพระองค์ดุว่าทำไมไม่รบต่อ อย่างไรก็ดี หลังจากที่ทัพกรุงธนบุรีถอยออกจากสมรภูมิรบไปไม่นาน เจ้าเมืองพิษณุโลก เรืองก็ดีใจ เมื่อรู้ข่าวนี้ว่าทัพของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ที่ชาวบ้านชาวเมืองโจทย์ขานกันว่าเก่งกล้าสามารถก็ยังต้องล่าถอยทัพกลับไป จึงหลงตนสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นเจ้าอีกคน แต่ทว่าเจ้าเมืองพิษณุโลกขึ้นเป็นใหญ่ได้7วัน ก็ถึงแก่พิราลัย พระอินทรอากรผู้เป็นน้องชายก็ขึ้นรั้งเมืองแทน แต่ก็ไม่กล้าตั้งตนขึ้นเป็นเจ้าอีก หลังจากนี้เรื่องราวทั้งหมดก็จะตัดเข้าสู่ความวุ่นวายทางเมืองนครราชสีมา และทำให้ในเวลาต่อมานำไปสู่จุดจบของกรมหมื่นเทพพิพิธ พระราชโอรสองค์หนึ่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่ท่านยังมีพระชนชีพอยู่ หลังจากเสียกรุงครั้งที่2 ซึ่งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกันเอาไว้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ